โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มาอยู่กับนะคะวิคิมกันในเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาวาดรูปนะ ก่อนอื่นค่ะต้องร่างภาพก่อนนะ ที่ครีมบอกไปตอนนั้นนะคะ ก็นี่ครีมก็ได้ร่างภาพไปแล้วนะสามวงกลม วงกลมแรกส่วนหัว วงกลมที่สองส่วนคอ วงกลมที่สามส่วนตัวนะคะ ต่อไปก็ต้องเป็นส่วนเอวบ้างค่ะ ส่วนตรงเอวนะคะก็ ประมาณวงกลม จะเอาประมาณไหนก็ได้นะคะ วงกลมแบบนี้ ต่อไปค่ะก็เป็น ส่วนตรง ตรงสะโพกนะคะ โอเคค่ะ ได้มาแล้ว อาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะ ต่อไปเป็นไหล่ค่ะ ไหล่นะคะ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็มากำหนดการตั้งแขนกันค่ะ อันนี้ก็ ก็ประมาณนี้นะ ชึบชึบ โอเคแบบ ยกมือนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็ <coughs> มาถึงส่วนตรงขาบ้าง ขานะคะ ต้อง ทำแบบนี้ก่อนค่ะ ผ่าตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยเท่ากันหรอก ต่อไปก็เป็นเข่านะคะ จะเอาชิดกันตอนไหนก็ได้เลย เอาจากไหนก็ได้ เคยวงกลมตรงนี้เป็น มันเนี้ย โอเคค่ะ มาถึงการตัดภาพกันนะคะ อาครีมจะใช้ปากกาก็แล้วกันนะ โอเค ตาค่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ ต่อไปก็เป็นลูกตานะคะ อาจจะทำเป็นวงกลมวงกลมแล้วก็ตรงนี้ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะหมดทำเป็นจุดนะ อ่า ต่อไปเป็นคอนะคะ ทำเป็นชุดนักเรียนก็ได้นะ แบบนี้นะ ชึบ โอเค อือฮึ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นแขนนะ อึ๊บ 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 โอเค แบบนี้นะคะ โอ้ย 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 ต้องบรรจงนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ มาส่วนของ
คิมเห็นบ้านแม่ไหม
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็มาส่วนของเขานะ โอเคค่ะ ก็จะเอาประมาณนี้ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อือฮึ ก็เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยอะไรมากหรอก โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ลบเส้นค่ะ ลบเส้นออกให้หมดนะคะ โอเคค่ะ อือฮึ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อาจจะไม่ค่อยสวยมากอะไรนะคะ แต่ก็พยายามฝึกไปหรอกนะ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการวาด รูปแบบ คีเติมตรงนี้ได้ อือฮึ แบบอนิเมะนะคะ ร่างภาพแล้วก็แบบนี้ อ่า สามารถติเตือนได้เลยนะคะ ว่าตรงไหนที่มันไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยมากหรอก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ